สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ช่องอะไรดี <laughs> วันนี้อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะวันนี้
สองเล่ม
เอ่อเจ๊ต้นกับอ๋อพี่ต้นกับพี่เหมียวนะคะ พา <coughs> มาทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ อยู่นาคอควายเรานั่นเอง
ทั้งซอง
แมงซอนจ้า มันจะได้เต็มนี่ไหมฮะแต่ตอน
ไป
แต่ตอนปั่นน่ะขึ้นอย่างหลายเลย
ทำตรงนี้เนี่ย
มาจีลงจับใช่
ไม่โทรหาพี่อ่ะ
เอ้า ก็เห็นพี่ไม่ว่างเนาะ
พี่อยู่บ้าน
พี่เลี้ยงร้านเนาะวันนั้น
โอ้โหบุญมาก
เอ้า นี่นะคะ
พี่พาหลานเองมาด้วย
ใครจะรู้เนาะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตอีกรอบนะคะ ว่ามันจะได้เป็นยังไง มันจะได้ร้ายไหม ลงทุนอย่างนี้
ลงทุนอะไรคะ
<laughs> ลงทุนคุด
ที่แรกจะเอาตรงนั้น
ขณะนี้นะคะทุกคนเราได้ตั้งหอกระจายข่าวแล้ว ใครจะตกลงมาก็รีบตก <laughs>
เดี๋ยวมาทางนี้ก็ได้ หนวกหูนะ
เสพแก้วหูมากเลยนะ
เดี๋ยวนะ ขยับก่อนนะ อ่าวิโทรศัพท์อีกเครื่องจะตก <laughs> เราจะทำการแสดงแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง
พ่อไปอยู่ข้างหลังมัน มันต้องเอานั่งตรงนี้
ใช่ไหม
โอ้ มันก็จิตแตกเออ เพราะว่าเปิดตลอด
เปิดแล้วเรียบร้อย กี่มาไหมก็ต้องฟัง อ๋อ ต้องดู
อย่าทับเนาะ
<laughs> อัปเดตตอนนี้นะครับทุกคน บุย ได้ขนาดนี้แล้ว จักมาจากทางไหน <laughs> มันไม่เหมียวหนูหนูต้องแกล้งอ่ะเอา
หนูปล่อยทำไม มันกิน
โอ้โห
ใช้มาตัวนี้ ไม่เห็น นี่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 มันนี่นี่นี่
เฮ้ยมินอีกแล้วมินอีกแล้วจับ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 
ไหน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 
มันบ่ได้ยินเนาะที่แรก
ไหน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 
ไหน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 อ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สองตัวนี้เขาเห็นดอก
ใกล้ขึ้นจากกระมังนั่น
นี่ทุกคน ปื๊ดบอกหลาย
มันหยอกเครื่องพ่ออยู่
พอไปปิดสูบแล้ว ก็เลยมาแล้วตอนนี้
มันตก
พ่อพ่อปิด
นี่มาเลยเห็นนั่นเห็นนั่น
อะไรนะสูบเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยจับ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 บินลงปุ๊บเออเราไม่มีไฟเราไม่มีไฟ ไฟไปก็พ่อ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เออพ่อน่าจะปิดตั้งนานเนาะ
นู่นนู่นมาอีกแล้วบินมาแล้วนู่น
เฮ้ยมาเร็วฟังนู่น
มันมันมันได้ยินเสียงมันมาถูกกันไปนู่น นี่นี่
มาแล้วมาแล้วตีตีตีหน้าพี่ตัน
นั่นแหละเครื่องตะเนเครื่องตะเนอยู่ไม่ยายมามันเสามาไปขาย
ไหน
พ่อไปใช้มาพ่อไปเอาไฟฉายพ่อมาแล้ว
เอาหาย หัวใจจะของ
รีบมาเด้อรีบมา จีจับแล้ว
มุดดิน
เออมันอยู่ใต้นั่นแหละมันอยู่ข้างหลัง
จิ้งหรีด
นี่ไงแมงซ้อน
ใช่นี่เอาแมงสอน ล่อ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 เฮ้ยนะแม่ลงแม่จับแม่จับลง มุดดินเหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะบินแล้ว
มิด
นั่นน่ะอยู่ข้างๆรถน่ะ
พ่อขึ้นไปใส่เสื้อมานั่นน่ะ
เอา
ฉันกล่องไปหาแม่พ่อไม่ได้
ในน้ำขายอยู่ในนั้นมะ
น่ะ
อยู่ในรถในต้น
ชอบอะสิสนุกอะสิ ไปแม่เป็นพุงเลยตีตีลงไหนล่ะไหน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 
เรดิโอเนี่ย
ต่อทอดเดี๋ยวเป็นสูงเลยว่ะ
นั่นน่ะเห็นไหมก็ไฟอ่ะ
มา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 
หิ่งห้อย
ไม่ใช่
แม่หิ่งห้อย
มานี่
นี่นี่นี่อันนี้ของแท้อันนี้อ่ะ ลงลงลง จะลงดีๆไหมตบ ป๊าดยังเยอะเลย สวัสดีแล้ว